ท้องพระโรงพระราชวังกรุงธนบุรี ท้องพระโรงแห่งนี้สร้างขึ้นราวต้นกรุงธนบุรี ประกอบด้วยสองส่วนได้แก่ ท้องพระโรงหรือวินิจฉัย ท้องพระโรงหรือวินิจฉัยถูกใช้เป็นที่ออกว่าราชการและให้ขุนนางเข้าเฝ้า รวมทั้งใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญ สันนิษฐานได้ว่าท้องพระโรง ในสมัยกรุงธนบุรีแต่เดิมเป็นโถงทำด้วยไม้ ไม่มีฝากั้นรอบ ผังอาคารเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาว 23 เมตร กว้าง 13 เมตร วางด้านยาวอาคารไปตามแนวทิศเหนือ ภายในโถงท้องพระโรงแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วนได้แก่ 1. ส่วนในประธาน เป็นพื้นที่ตอนกลางของอาคารระหว่างเสาร่วมใน 17 เมตร กว้าง 8 เมตร มีเสาไม้กลม2แถว แถวละ 8 ต้น เพดานเป็นฝ้าไม้ตีชน พื้นปูด้วยกระเบื้องดินเผา 2. ส่วนเฉลียงต่ำ ถัดออกมาจากส่วนในประธาน มีเสาไม้กลมโดยรอบ ฝาไม้ตีเอียงตามแนวลาดของหลังคา 3. มุขเด็จ ใช้เป็นที่ประทับขณะเสด็จออกว่าราชการ สองข้างมีอัฒจันทร์ทางขึ้นลง พื้นปูมุขเด็จด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่ หลังคาเป็นทรงไทย มุงหลังคาด้วยกระเบื้องดินเผาสีส้ม หน้าจั่วประดับด้วยเครื่องลำยอง ช่อฟ้า บารกา หางหงส์ และนาคสะดุ้ง พระวิมานที่ประทับหรือพระที่นั่งขวาง พระวิมานที่ประทับหรือพระที่นั่งขวางนั้น ใช้เป็นที่ประทับและบรรทมของพระมหากษัตริย์ ต่อเชื่อมพื้นที่กับอาคารท้องพระโรง ผังอาคารเป็นรูปตรีมุข ภายในพระวิมานที่ประทับแบ่งพื้นที่ออกเป็น3ส่วนดังนี้ 1. ห้องโถงกลาง เป็นส่วนที่ประทับโดยเป็นห้องขนาดใหญ่ กว้าง 7 เมตร ยาว 25 เมตร มีผนังก่ออิฐสอปูนและฉาบปูน ขัดขาวโดยรอบ ทางด้านทิศตะวันออกและตะวันตก มีพระทวารสองข้าง เจาะช่องพระบัญชร ด้านละ2ช่อง พื้นห้องปูด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่ ฝ้าเพดานห้องตีด้วยไม้แผ่นเรียบ 2. เฉลียงด้านทิศเหนือ ใช้เป็นทางเสด็จพระราชดำเนินจากห้องโถงกลางไปมุขเด็จ มีความกว้าง 2.50 เมตร ยาว 25 เมตร เฉลียงเป็นฝาผนังทึบ และเจาะช่องพระบัญชรด้านละ 3 ช่อง พื้นปูด้วยไม้กระดานแผ่นใหญ่
3. เฉลียงด้านทิศใต้ ใช้เป็นทางเสด็จพระราชดำเนินเชื่อมต่อไปยังเขตพระราชฐานชั้นใน มีความกว้าง 2.50 เมตร ยาว 25 เมตร มีอัฒจันทร์ทางขึ้นลง หลังคาปูกระเบื้องดินเผา หน้าจั่วประดับด้วยช่อฟ้า ใบระกา หางหงส์ และนาคสะดุ้ง หน้าบันสันนิษฐานว่าไม่มีการตกแต่งแต่อย่างใด มีเพียงการฉาบด้วยปูนขาวขัดเรียบ ต่อมามีการสร้างต่อเติมเฉลียงภายนอกด้านทิศใต้ โดยสร้างกำแพงแก้วประดับลูกตั้งกระเบื้องเคลือบโดยรอบ